ก็สิ่งที่คุณสุปันพูดเนี่ยมันก็สอดคล้องกับที่ผมแอบส่อง Facebook พี่ทวีนะพี่ทวีก็เขียนในเพจของตัวเองบน Facebook นะ ได้เวลาที่ประชาชนจะต้อง ทบทวนการตัดสินใจของตัวเองแล้วก็ใช้ดุลพินิจด้วยความมีสติและปัญญานะฮะ ทีนี้ผมอยากจะเพิ่มเติมสิ่งที่คุณสุปันพูดไว้ว่าจังหวะเนี้ยพรรคการเมืองมีการเคลื่อนไหวเยอะแยะไปหมดนะครับเท่าที่ผมดูเนี่ยความเคลื่อนไหวในช่วงสุดสัปดาห์นี้เสาร์อาทิตย์เนี้ยเป็นยังไงบ้างโอ้โหประชาธิปัตย์นี่จะบุกไปที่อีสานนะไปบุกไปที่บ้านพี่ทวีนะไปเปิดตัวสสอีสานที่วงชวลิตกุลแล้วบอกว่า
ไปทำไม
จะมีคนมาเนี่ยนะ 4,000 คนคุณสุพันธ์ 4,000 คนอ้าวลุงตู่ไปไหนลุงตู่พรุ่งนี้จะไปชุมพร ไปตั้งวงปราศัยที่หน้าเทศบาล ลานหน้าเทศบาลเมืองชุมพร ของลุงตู่เนี่ยบอกว่าเตรียมเก้าอี้ไว้รองรับคน 12,000 คนคุณสุพันธ์พี่ทวีโอ้โห เป็นยังไง
ผมเอาอย่างนี้นะคุณศักดิ์ชัย พี่ทวีที่นี่ ประสบการณ์ที่เคยรับรู้และเคยทำงานการเมือง มาเนี่ยนะ
อืม
ผมไม่คิดรายหัว
ครับ
ผมคิดว่าค่าเหมารถ เอาคนมากี่คนนะคุณศักดิ์ชัยเมื่อกี้หมื่นเก้าอี้
12,000 12,000ที่ชุมพร แล้วก็
12,000ที่ชุมพรเอาตีซะว่าเป็น ผู้ติดตามว่าที่ผู้สมัครแล้วก็คนของพรรคการเมืองในเขตต่างๆตีซะ 2,000 นี่ตีเยอะเลยนะ
ครับ อืม
หมื่นคน ถ้าจะต้องเหมารถมาบรรทุกคนหมื่นคนมาเอาเป็นรถตู้
อืม
รถบัสเนี่ยก็ตีซะ
รถบัส40ที่นั่ง
40ที่นั่ง
10คันก็ 400 100คัน
ก็
4,000
ตีซะว่า
300คันนะ รถบัส 300 คันนะ
300คันตีซะว่าคันละผมว่าตีซะคันละ 20,000 อันนี้ตีกดต่ำนะ รถตู้คันละ
ครับ
5,000 ไปกลับนะ
อ่าฮะ
นี่เป็นการบริการนะนี่ตีแบบถูกกฎหมายนะเป็นบริการขนส่งนะ
อืม อันนี้กกต.
เพราะมันมีคนไปร้องกกต.เรื่องขนคนแบบนี้เขาบอก
ก็ต้องเก็บตัวเลขนะถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งนะ อืม
ไม่ได้คิดเรื่องค่าใช้จ่ายรายหัวนะ
นะฮะ
แต่มันมีค่าเดินทางมันมีค่าเดินทางที่เดินทางมากันเองมันมีอยู่แล้ว
อืม
ใช้เงินเท่าไหร่เนี่ย
เออ อ่าฮะประชาธิปัตย์ 6,000 เมื่อสักครู่บอกว่า 4,000 นี่ไม่ใช่ตัวเลขเนี่ยเขาเคลมว่าจะมี 6,000 นะ
หมื่นนะคุณศักดิ์ชัยถ้ามา 6,000 นี่ผมพูดไม่ได้ดูหมิ่นดูแคลนพี่ๆน้องๆเพื่อนๆในพรรคประชาธิปัตย์นะ
ที่วงชวลิตกุล <laughs>
ประชาธิปัตย์ในภาคอีสานโดยเฉพาะโคราชเนี่ยคุณบอกจะเอามา 6,000 เนี่ย
อืม
หืดนะ
อ่าฮะ เออ
เพราะจริงๆแล้วประชาธิปัตย์แทบไม่มีฐานเสียงในโคราชเลย
อืม
ที่พูดแบบ
อืม
ย่ำใจกันเลยนะ
ครับ
ผมนึกถามว่าไปทำไมไปเปิดตัวเป็นผมนะอันนี้ขออนุญาตนะขออนุญาต
เออ อืม
ขึ้นธรรมาสน์หน่อยนะ
<laughs> ครับ
ผมเป็นประชาธิปัตย์ผมจะไม่เปิดตัวอะไรคุกโครมหรอก
อ่ะ ครับ
ผมจะใช้เงียบ
อืม
นะครับเงียบ
อืม
เปิดว่าส่งผู้สมัครลงก็คือไม่ใช่เงียบ มิตรีแบบภาษาโคราชบ้านพี่ทวีนะคือ
อืม ครับ
จะทำแบบพอสมน้ำสมเนื้อ
อืม
ก็ไม่ได้หวังผลการเลือกตั้งครั้งนี้ไง
อืม
ที่จะลืมว่า ประชาธิปัตย์ปักธงในภาคอีสานมากี่รอบแล้วไม่เคยได้
ครับ อืม
ตั้งแต่คุณสุทัศน์เงินหมื่นมาไล่มาคุณวิทูลนามบุตรอะไรก็
อืม
ไม่รู้เงื่อนไขอะไรมันล้มเหลวตลอดนะ
ครับ อืม
แล้วที่เป็นนั่นก็คือว่าผู้สมัครของพรรคประชาธิปัตย์ในเขตเลือกตั้งของโคราช เป็นผู้สมัคร
อืม
เรียกว่าอะไรอ่ะ เกรดท้ายๆอ่ะ
ครับ
คือบางทีผมบอกเฮ้ยพรรคประชาธิปัตย์หาคนมาลงเลือกตั้งได้แค่นี้เองเหรอ
อือฮะ อืม
นี่พูดในฐานะของคนที่ไปโคราชบ่อยไปขอข้าวขอน้ำก็กินอยู่นะแล้วรู้แบบที่หาได้แค่นี้เหรอ
เรา ฟังมุมของลูกหลานคนโคราชเนี่ย
ฟัง โทษทีลืมไปเลยปากเป็นมันเลย
<laughs> พี่ทวีมองไงประชาธิปัตย์จะไปเปิดตัวสสอีสานเนี่ยที่วงชวลิตกุลบอกว่าจะมีคนมาร่วม 6,000 คนเนี่ย พี่ทวีเธอเงียบไปเลยพี่ทวีเปิดไมค์หน่อยสิครับพี่ทวีครับ พี่ทวีครับนะฮะ เออ
คือ 6,000 คนที่
เงียบเลย
ถ้าวงชวลิต พวกนักเรียนนักศึกษาหรือเปล่า
<laughs> ไม่รู้มันจะมีนักศึกษาเยอะขนาดนั้นเหรอ
ผมลืมนึกถึงนักศึกษาไปแต่
นะ
ก็ 6,000 คนเลยเหรอพี่
ว่าอย่างที่คุณสุปานพูดนะฮะประชาธิปัตย์ล้างลาในโคราชมานานมาก
นะฮะ
นะ คิดว่าในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาแทบไม่มีสสประชาธิปัตย์เลย
อืม
สสยุคที่เคยมีท้ายๆคือคุณนิพนธ์ ค้อพันธ์ ที่เป็นสสปี
อืม
29 นะอาจารย์คือสมบูรณ์ศิลปกรนะ
ครับ อืม
เนี่ยที่เป็นนะแล้วก็มีกิจดังแถวโสภาคนคอนบุรีซึ่งได้มาก็สมัยหนึ่ง
นะฮะ
ซึ่งที่อมตะจริงคือคุณสมบูรณ์ศิลปกร
อืม
นิพนธ์เองก็อาจจะโด่งดังไปถึงอมตะว่าเลิกเล่นไปซะก่อน
อืม
ไม่มีการวางฐานนะเมื่อก่อนก็มี
ฮะ
พรรคเมืองต่าง แต่ว่าเนื่องจากภาพของประชาธิปัตย์ในสายตาคนอีสานเนี่ย คือพรรคของคนภาคใต้
อืม
ใช่พี่ทวีพูดถูกเลย
ทำให้แบบคนคือนักการเมืองบ้านเราเนี่ยนะไม่ใช่เรื่องนโยบายเดียวอยู่ว่าเฮ้ยถ้าเขาลงแล้วเขาคิดว่าเขาไม่ได้เขาไม่อยู่พรรคนี้หรอกเพราะทุกคนคิดว่าลงเพื่อจะได้
อืม อืม ครับ
นะ บางคนเนี่ยมีแนวโน้มจะอยู่เพื่อไทยแต่พอเพื่อไทยไม่เอาก็ไปอยู่พรรคลุงตู่ก็มี
อืม
คือเราไม่ต้องพูดถึงเรื่องอุดมการณ์เลย
อืม
ถึงความจะได้หรือไม่ได้อยู่พรรคไหน ไม่พวกเราจะปัด
อืม
แล้วก็
ครับ
คือสสฮิปัดกับสสของพรรคอื่นในอีสานที่ผ่านมา คือสสฮิปัดเนี่ยจะเป็นพวกทนายความ
อ่าฮะ
เป็นอะไรที่พรรคเงินหมื่นด้วยกัน คือ ไม่เหมือนกับสสพรรคอื่นที่เป็นเสียเป็นอะไรต่างการใช้จ่ายการอะไรต่างมันเยอะกว่า
อืม อืม
แล้วก็มีบางคนในพรรคผู้ใหญ่ในพรรคพูดถึงว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ซื้อเสียงแต่คนที่ลงประชาธิปัตย์ในเขตต่างๆก็ซื้อเสียงเหมือนกันนี่ครับทำให้คนอีสานบางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
ผู้ใหญ่ในพรรคพูดอย่างนึง
ไม่ซื้อเลยแต่ผู้สมัครซื้อ
แต่พฤติกรรมของ
พรรคไม่ได้ซื้อ
พื้นที่แบบนึงเลย
พรรคไม่ พรรคไม่ได้ซื้อพรรคไม่ได้ยุ่ง
แล้วคน นโยบายของประชาธิปัตย์ไม่ได้ตอบโจทย์เทียบกับ
ครับ
การราคาข้าว นะ
อืมอืม
เทียบกับกรณีของจำนำข้าว
ครับ
เราไม่พูดถึงว่าการทุจริตนะ
อืม
ผมเคยคุยกับชาวบ้านชาวที่เป็นชาวนาว่า ประชาธิปัตย์ใจไม่ถึงให้ประกันราคาข้าวนิดเดียวเอง
ฮะ
ไม่มีความหมายเลย แต่ในขณะที่เพื่อไทยซื้อทุกเม็ดเลย
อืม ครับอืม
ในมุมชาวบ้านอะไรเงี้ยมันได้ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ความใจถึงความกล้าทุ่มอะไรเงี้ย
ครับ
นะ
อืม
คือต่างกันนั้นไปปัดเนี่ยลำบากมากแล้วช่วงหลังเนี่ยก็จะมีพรรคใหม่ๆเข้ามาที่จะมาแย่งชิงมวลชนเมื่อก่อนไปปัดได้สส
อืม
ในเขตพื้นที่เจริญแล้วนะ
ครับ อืม
เมืองถูกไหมวันนี้ก็ไม่ได้แล้วพรรคอื่นมาแทน
อืม อ่าฮะ
โอกาสก็คงยากแต่ก็ยังดีนะผมยังชื่นชมนะถ้าประชาธิปัตย์
อืม
จะนับเอาครั้งวันพรุ่งนี้จะเป็นปรากฏการณ์แล้วก็ ยอมนับหนึ่งนะ
ครับ
อย่าหยุดแล้วไปเรื่อยๆสักวันนึงก็มีโอกาส
อืม
ที่ผ่านมาผมก็จะช่วยแล้วว่าใช้ปัด
ครับ
น่าจะลองไปที่สารเป็น ปลาบ่อใหญ่
อ่า
อ่า
นะ คือคุณเอาเบ็ดดีๆไปตกให้มันมีโอกาส
ครับ อืม
ผ่านมาพิปัตละเลยภาคอีสานภาคเหนือมาก ไปคนนะไปเอาของชัวร์ๆคือภาคใต้
ครับ อืม
เพราะว่าหนึ่งของคือของตายอยู่แล้วไม่ต้องไปเหนื่อยมาก นะ
อืม
ที่มีคำพูดเอาเสาไฟฟ้าสมัครก็ได้ไม่ต้องเหนื่อยไง
ครับอืมอืม
แต่ปัดเนี่ย ในภาคอีสานเนี่ยนะ ไม่วางฐานนะไม่วางฐานไม่วางอะไร
ประเด็น
ก็สู้พรรคอื่นไม่ได้ นี่
อืม
ก็แต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้ผมยังอยากจะให้ไปปัด นะ คือมันก็
อืม
ที่พี่ทวีพูดเนี่ย
ต้องมีก้อนแรกนะ
ผมจับ
มีก้อนแรกแล้วมันก็จะกดสำเร็จคุณโรไม่ได้ตั้งวันเดียวนะการเมืองไทยก็ไม่ได้จบไปวัน
ครับ
สมัยนี้
อืม
นะผมอยากจะให้รู้จักว่าอยากให้คนอีสานเขามีตัวเลือกเยอะ
อืม ครับ
นะไม่ใช่อยู่แค่ที่กี่พรรค
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
ตอนนี้คนอีสานก็เนี่ย
เออ
คือยังไงก็เพื่อไทยเพราะเขาไม่มีตัวเลือกที่ดีกว่า
ก็ภูมิใจไทยด้วยไง
แล้วตอนนี้พรรคเพื่อไทยสสเพื่อไทยในอีสานก็คล้ายๆไม่ปัดในภาคใต้สมัยก่อน
ครับ ครับอ่า
เพื่อไทยก็คือไม่ค่อยลงพื้นที่หาเสียงแล้วเพราะอยู่
อ่าฮะ ครับ
ในอีสานยังไงก็ได้ อันนี้ก็เป็นจุดอ่อนเหมือนกันนี่ก็เป็นจุดอ่อนเหมือนกัน
อืม ครับ อ่าอ่าอ่าครับ
ที่ผมขอย้อนมาประเด็นที่คุณเล็กพูดถึงสักครู่นี้คือ อะไรคุณภาพพรรคการเมือง
ครับ
คือคราวนี้อย่างงบประมาณเกือบ 6,000 ล้าน
อืมเกือบ6,000 ล้านใช่
เทียบกับ คุณภาพสสที่ขาดประชุมบ้างสภาล่มบ้างไปด่ากันในสภาบ้างอะไรบ้าง คือไม่รู้ว่า
อืม
มันคุ้มไหมกับงบประมาณกับคำว่าเรา ประชาธิปไตยที่มองแค่การเลือกตั้ง
อืม
คือผมคิดว่า 6,000 ล้านแล้วได้คุณภาพอย่างนี้น่าเสียดายนะ
อืม
แล้วอย่าลืมนะสมัยนี้สสเนี่ยนะทั้งสสสวเนี่ย
ครับ
ในยุคของตู่เนี่ยมีแต่มีปัญหามีตำหนิทั้งนั้นแหละ
อืม ฮะ
นะ
เออ
ใช่ไหมครับก็เราก็รู้เนี่ยเป็นรัฐมนตรีก็มีตำหนิสสก็มีตำหนิสวก็มีตำหนิหลายคนแต่ไม่มีการทำอะไร
ครับ อืม ใช่ใช่
ซึ่งตรงนี้
เออ
ผมว่า หน่วยงานทางด้านประชาธิปไตยอย่างทีเน็ตสภาองค์พระปกเกล้าเรื่องต่างมหาวิทยาลัยต่าง ผมว่าน่าจะเป็นไอนะของนักการเมืองแต่ละคนเลย
ครับ อืม
แล้วก็รายงานทุกสัปดาห์เลยนะว่าสสคนนี้พูดสภาไปยังไงนะ
ครับ อืม
เหมือนกับเวลาเราเตะบอลแล้วก็เล็กก็รู้นะว่ามีการให้ดาวให้แต้มให้คะแนนนะ
เออเออ
เตะให้เตะนะคนนี้เล่นดีบางทีดีบางทีไม่ดีก็เตะสูงเตะต่ำแล้วแต่จังหวะ
ครับ เออ
นี่มันนักการเมืองทุกคนจะเฮ้ยคนนี้พูดสภาเป็นประโยชน์ เอาการ
ครับ
คนนี้
อืม
พูดจา ไม่ดีไม่เป็นประโยชน์
อืม
ก็
อืม
ให้ประชาชนรับรู้
เออเออเออ
ผมว่าน่าจะทำมันทำไม่ยากหรอกองค์กรใหญ่ๆนะ
ครับ
SCG ปตทหรือบริษัทใหญ่เขามี KPI พนักงานนะทำงานเป็นยังไง
อืม อ่า
นะป่วยไหมประชุมกี่ครั้ง
ครับ
ไปออกพื้นที่กี่ครั้ง
เออ
เหมือน ทำไมไม่เอาเงินพันล้านเนี่ยนะซึ่ง
ใช่ อืม
กต.เองก็มีงบเรื่องของกองทุนพัฒนาประชาธิปไตยที่มีงบเป็นพันล้านเหมือนกัน
ครับ ใช่
มาทำเนี่ยตัวดัชนีชี้วัดเนี่ยนะคุณภาพสส คุณภาพรัฐมนตรี
อืม
นะ
อืม
สวคนนี้เคยด่าหรือพูดจาหยาบคายในสภาหาคนอื่นชกเนี่ย
อืม อืม
เป็น KPI ไว้ตัดเกรดเหลือ3คะแนน
อืมอืม
สสคนนี้พูดดีพูดเพื่อประชาชนพูดเป็นประโยชน์8 คะแนน
อืม ฮะ
เดี๋ยวเรารายงานทุกสัปดาห์สสคนนี้ขาดนะกี่ครั้ง
อืม
เนี่ย
ครับ
ก็ตำรวจจราจรยังตัดแต้มคนขับรถขี่รถ
ใช่ใช่ใช่
คนทั้งประเทศจะถูกตำรวจจราจรเนี่ยนะ
อือฮะ อืม
ตัดเกรดได้ทำไม ไม่มีองค์กรไหนที่ตัดเกรดผู้ที่สภาหรือสสซึ่งมีแค่ 500-700 คน
อืม ครับ
นะฮะ
อืมฮึ
ทำไมไม่ทำ
อืม อ่า ครับเออทิ้งไว้เป็นปริศนารอเวลาจะมีใครมาทำนะครับหรือถ้าเรามีกำลังมีปัญญาเราจะทำนะครับอย่างที่พี่ทวีบอก
คือเสริมพี่ทวีหน่อย